สวัสดีคนที่ชอบเลขทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีเลขดังหลายๆที่มาให้ทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อ งั้นก่อนไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นเราไปรับฟังกันเลยนะครับ คนรักเลขแห่ขอโชค กุมารทองไอ้ไข่ วัดโสมนัสตุมท่า จังหวัดพะเยา ไม่ผิดหวังได้เลขเด็ดกลับไปเสี่ยงโชค งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 วันที่ 9 กันยายน 2563 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า ชาวบ้านต่างพากันนำดอกไม้ธูปเทียน มาขอโชคลาภกับรูปปั้นกุมารทองไอ้ไข่ ที่พระครูใบดีกาทศพล ญาณเมธี หรือครูบาหนุ่ย เจ้าอาวาสวัดโสมนัสตุมท่า ตำบลท่าจำปี อำเภอเมืองพะเยา นำมาตั้งไว้ภายในวัดเพื่อให้ผู้คนทั่วไปเข้ามาขอพรและโชคลาภ จากการสังเกตรูปปั้นกุมารทองไอ้ไข่ ได้มีผู้คนที่มาขอพรและโชคลาภ ตามได้นำเอาทองเปลวมาปิดตามร่างกายและใบหน้า ขณะที่ตัวเลขในงวดนี้มีหลายเลขเช่น 72 342 251 727 875 ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและให้โชคให้ลาภของแต่ละคน เลขที่ได้จากรูปปั้นของไอ้ไข่งวดนี้ได้แก่ เลข 72 342 251 727 875 ถ้าท่านถูกใจคลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเราก็อยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ